คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะโอ้โหดอกนี้300กว่าครับผมโอ้โหมาอีกครับผม คูณ9นะ โอ้โหดูสิครับผมได้เท่าไหร่นะลูกดอกนี้300กว่าหรือเปล่า โอ้โห500กว่าเลยนะครับผมโอ้โห กลับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับบิ๊กกิตอีกตามเคยครับเหมือนเดิมครับวันนี้บิ๊กจะพาไปเล่นในเกมสล็อตครับผมเกมสล็อตเกมนี้มีชื่อเกมว่าอาณาจักรแห่งจูราสสิกนะครับผมอยู่ในค่ายของสล็อต pg นะครับผมมาดูครับผมวันนี้ผมพกทุนมาอยู่ที่888นะครับผมมาเลขสวยเลขมงคลนะครับผมมาผมจะหมุนไปที่ bet ละ5บาทดูนะครับผมมาไปที่50หมุนครับผม ไปดูครับผมหากท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของบิ๊กได้นะครับผมหากท่านใดสนใจอยากเล่นด้วยกันก็ตามกันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสมัครไว้ที่ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม หากท่านใดอยากพูดคุยสอบถามเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์การพูดคุยสอบถามไว้ให้ครับเป็นไลน์แอดนะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมที่ @bkwm55 นะครับผมมาแต่ตอนนี้เราไปลุ้นกันในเกมต่อนะครับผมสำหรับเกมนี้สำหรับ feature ของเกมนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผม ถ้ามันเข้า scatter มาทีนึงก็แบบเราไปลุ้น scatter กันอีกทีนะครับผมว่ามันจะได้ตัวฟรีเพิ่มการเข้า scatter ของเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับผม มันก็จะ ใน scatter มันก็จะมีฟรีในฟรีบวกเพิ่มมาอีกเป็น เดี๋ยวลองดูครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะถ้ามันเข้ามาแต่ตอนนี้เราไปลุ้นให้มันเข้าก่อนนะครับผมหนุนไปที่ bet ละ5บาทนะ ไปครับผม scatter ต้อง4ตัวขึ้นไปนะครับผมถึงจะได้เป็น free game นะครับ มา อุ้ย ตัวคูณข้างล่างก็เก็บไปเรื่อยๆนะผมเก็บไปเรื่อยๆครับอาจจะเป็นข้างนอกแบบนี้แต่ถ้ามันแบบ แตกยาวๆแบบนี้มันก็เก็บไปเรื่อยๆนะผมนะฮะ มันก็ไปเรื่อยๆครับผมคูณไปเรื่อยๆครับผม ไปครับผมคูณไปอีกสวยครับผมสวยโอ้โห500กว่าผมดอกเดียวเมื่อกี้โอ้โหรางวัลก้อนโตไปเลยครับผมอันนี้คือแตกข้างนอกนะผมไม่ใช่แตกข้างในนะ ดูครับผมดูให้ดีนะ ได้มา573บาทนะครับโอ้โหดอกเดียวเมื่อกี้นะ มาไปกันต่อครับผม เมื่อกี้เราได้ที่คูณ3นะครับ มาไปกันต่อครับผม มาไปอีก50หมุนนะครับที่ bet ละ5 บาทเหมือนเดิมครับมา วันนี้ผมพกทุนมานิดหน่อยนะผมก็จะเอาแบบนิดหน่อยก็พอมา เล่นให้ทุกคนดูนะว่าเป็นยังไงสำหรับเกมนี้นะเข้าทีมาคุ้มยังไงนะไปครับ มาแล้วครับผม scatter มาแล้วนะมาครับผมเราได้มา8 9 free game เนาะ มาไปกันต่อครับผม เกลือหรือเปล่านะสำหรับ free game ครั้งนี้เกลือหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้นะเป็นการซื้อ feature free spin ด้วยนะครับผม แต่ผมยังไม่ซื้อนะตอนนี้ผมให้มันหมุนไปโอ้โหดอกนี้300กว่าครับผมโอ้โหมาอีกครับผม คูณ9นะ โอ้ยดูสิครับผมได้เท่าไหร่นะดอกนี้300กว่าหรือเปล่า โอ้โห500กว่าเลยนะครับผมโอ้โหดูสิครับ มาผมไปกันต่อนะ โอ้โหบวกมาอีก2ฟรีนะอย่างที่ผมบอกครับผมมามันจะได้ฟรีในฟรีอีกทีนึงนะครับ มาผมบวกไปอีก2ฟรีนะโอ้โหผมว่าแตกยับยับครับเกมนี้นะ ขออีกหน่อย มาไปอีกเหลืออีก1ฟรีนะครับเหลืออีก1 free spin ยังได้เพิ่มมาอีก1 free spin นะ มาอีก1 free spin แล้ว มารัวๆเลยครับผม ขอไหลยาวๆขอไหลยาวๆหน่อย โอ้โหรอบสุดท้ายขออีก1ฟรีนะ หมดแล้วนะครับผม มา ได้มาเท่าไหร่ครับผม ได้มาที่633 บาทนะครับผมโอ้โหกำไรเราเยอะพอสมควรกำไรตั้ง1,100นะครับผม น่าจะกำไรประมาณ 1,000 นะครับผม โอเคครับผมหากท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้ช่องของบิ๊กได้นะครับผมหากท่านใดสนใจอยากเล่นด้วยกันก็ตามกันเข้ามาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสมัครไว้ที่ด้านล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ